สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงสายๆแบบนี้นะครับผมโอ้โหมีข่าวนะผมโอ้โหเมื่อคืนนะผมสเปอร์เนี่ยโดนเขี่ยตกรอบนะครับ ดาวรุ่งโบโรนะผมดีใจมากนะพูดไม่ออกหลังซัดเขี่ยไก่ตกรอบนะครับ จอร์จนะผมโคเบิร์นเนี่ยศูนย์หน้าดาวรุ่งของมิดเดิลสโบรนะครับอธิบายถึงความรู้สึกของเขาครับหลังเป็นผู้ยิงประตูชัยให้ทีมเนี่ยเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ในศึก FA ครับรอบ 5 ไปแล้วนะเมื่อคืนโอ้โหตกรอบแล้วนะสเปอร์ ทัพสิงห์แดงครับผมยังคงโชว์ฟอร์มหักปากกาเซียนครับหลังเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมาจากรอบที่แล้วโดยพวกเขาเนี่ยเพิ่งเปิดบ้านเฉือนชนะไก่เดือยทองครับ1-0ในช่วงทดเวลาพิเศษนะผมผ่านเข้าไปสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายของศึก FA ครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยคนยิงประตูชัยในช่วงต่อเวลาพิเศษอย่างโคเบิร์นเนี่ยวัย 19 ปีเท่านั้นนะครับก็พูดถึงความรู้สึกของเขานะว่า ผมพูดไม่ออกเลยนะครับต่อหน้าแฟนบอลที่ Riverside Stadium แบบนี้มันไม่มีอะไรดีกว่าการยิงประตูใส่ทีมจากพรีเมียร์ลีกแล้วแบบนี้โคเบิร์นกล่าวนะครับหลังจบเกม ผมซัดเต็มแรงที่สุดเท่าที่จะทำได้และมันก็พุ่งเข้าไปมันเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่ดีที่สุดในอาชีพของผมมันมหัศจรรย์จริงๆไม่รู้ว่าจะพูดยังไงจริงๆแล้ว เพื่อนๆในทีมทุกคนตื่นเต้นกันมากครับตั้งแต่ในสนามซ้อมแฟนบอลก็คอยหนุนหลังนักเตะในทีมนะหวังว่าเราเนี่ยจะทำได้แบบนี้ต่อไปและจะเจอกับทีมใหญ่อีกครั้งในรอบต่อไป อันนี้เป็นคำพูดของโคเบิร์นนะผมวัย 19 ปีโอ้โหที่เมื่อคืนเนี่ยซัดประตูชัยนะผมเต็มแรงจริงๆนะผมใส่โอ้โหขนาดยูโกโยริสก็เอาไม่อยู่นะครับ ตกรอบไปแบบ ตามระเบียบนะสำหรับท็อตแนมฮอตสเปอร์ของเรานะผมโอ้โห ก็ดีใจกับมิดเดิลสโบรด้วยแล้วก็เสียใจกับอันโตนิโอคอนเต้นะผมแล้วก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับขอบคุณครับผมที่รับฟังในช่วงสายๆครับสวัสดีครับ